ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ยืนยันในหลักการก็คือประเด็นแรกก็คือการสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติ ขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคล ในฉบับที่ประชาธิปัตย์กำลังผลักดันอยู่นะครับ ประการที่สองก็คือการสนับสนุนร่างพรบสมรสเท่าเทียม ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เองก็ได้ยกมือผ่านวาระที่หนึ่งและร่วมเป็นกรรมาธิการในวาระที่สองนะครับ ประเด็นที่สามก็คือการสนับสนุนการศึกษาเพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศเพื่อเปิดการเรียนรู้และสร้างสรรค์ร่วมกัน ประการที่สี่ก็คือการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว นะครับสู่ Creative Economy นะครับ ซึ่งจะสนับสนุนในเรื่องของงานวิจัยและก็งานพัฒนาให้ได้ถึง ศูนย์จุดห้า ของ จี ดี พี ของประเทศนะครับ ซึ่งเราถือว่าเป็นผู้ที่มีศักยภาพอย่างมากในการสร้างสรรค์เศรษฐกิจและก็สังคมนะครับ ประการที่ห้าก็คือการมุ่งเน้นการเปิดพื้นที่ทางสังคมของกลุ่มในการที่จะแสดงออกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการร้องเรียนการมีส่วนร่วมในการออกแบบวิถีชีวิตตามอัตลักษณ์ของตนนะครับ ส่วนที่หกก็คือในเรื่องของการผลักดันและดูแลการป้องกันการคุกคามทางเพศ ทั้งรูปแบบออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตาม ป้องกันการบูลลี่การเหยียดเพศในเชิงนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดความคิดเห็นที่แตกต่างแล้วก็มีความขัดแย้งนะครับ ผ่านกลไกของคณะกรรมการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศนะครับส่วนที่เจ็ดก็คือการผลักดันให้มีการออกกฎหมายรองรับกรณีที่ผู้ที่จะมีการแปลงเพศเนี่ยนะครับ แต่ถูกนะครับข่มเหงหรือแม้กระทั่งถูกข่มขืนนะครับ ก็ต้องได้รับการคุ้มครองเช่นเดียวกับชายหญิงเช่นเดียวกันนะครับ ประการที่แปดก็คือในกรณีที่มีการตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะครับ ที่จะมีสวัสดิการจะต้องมีการเข้าไปช่วยเหลือดูแลนะครับสำหรับผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ เช่นเดียวกับที่เราดูแลนะครับผู้หญิงนะครับและส่วนต่อไปก็คือการส่งเสริมในเรื่องความรู้ในเรื่องของเพศสัมพันธ์นะครับ ซึ่งจะต้อง ในส่วนของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศจะต้องมีความปลอดภัยในเรื่องของชีวิตนะครับของตนเองด้วยนะครับ รวมทั้งในด้านอื่นๆด้วยทั้งเรื่องการจัดการศึกษาหรือกองทุนในเรื่องของให้ผู้ประกอบการสื่อทุกประเภทเนี่ยได้ดูแลในเรื่องนี้นะครับอย่างเพียงพอครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบ